มาดูม้าที่จะจัดไว้เตรียมการแสดง <coughs> เทศกาลดอกลำดวนบานศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชม โอ้นนนะครับนี่รถใส่ม้าจะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูรถใส่ม้า นี่ครับ ลักษณะของรถขนม้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือรถขนม้าก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ม้าแสดงนะครับ ซึ่งก็มีมาหลายคันเลยนะครับ เรามาดูกัน รถขนม้ามาทำการแสดงที่งานเทศกาลดอกลำดวน อันนี้รถขนม้านะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เขาสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ครับ
อันม้านี่มาจากจังหวัดอะไรครับพี่
อยุธยากับราชบุรีครับ
อยุธยากับราชบุรีนะครับ
ครับผม
เป็นม้าที่ใช้ในการแสดงเนาะ
ใช่ครับ
ใช้ในการแสดงเทศกาลดอกลำดวนเนี่ย
ใช่ครับ
มาตั้งแต่วันไหนพี่เนี่ย
มาเมื่อวานครับ
มาถึงเมื่อวานเนาะ
ครับ
อันนี้รถพวกนี้คือรถขนม้าเหรอพี่
ใช่ครับผม
อ๋อ แล้วคันหนึ่งใส่ได้กี่ตัวครับนี่รถแบบนี้
สองตัวครับ
อ๋อ คันละ2ตัว
ครับผม
ตัวใหญ่มากเลยครับ พันธุ์อะไรครับพี่ตัวใหญ่ๆเนี่ย
มาลาวีครับ
ม้าลาวี
คอเตอร์
คอเตอร์
เปี้ยน
แล้วเล็กๆแบบนี้นะพี่เนี่ย
มาแคะครับ
อันนี้หมาแคะเนาะ
แล่นครับ
ตัวโน้นก็เหมือนกัน
ใช่ครับ
พี่เขาบอกว่ามาจากอยุธยากับราชบุรีนะครับนี่ม้า เตรียมพร้อมการแสดงงานเทศกาลดอกลำดวนครับคุณผู้ชม มาถึงแล้วครับ นนนะครับ เดี๋ยวคอยชมกันนะครับ9 ถึง 10 9 ถึง 13นะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ทำไมมีพัดลมให้มันนะพี่
คือเปิดให้ทั้งสามตัวเลยครับ
อ๋อเลยครับ มันชอบอยู่เย็นๆเหรอหรือยังไง
ก็คือว่าตัวช่วงนี้มันอากาศมันร้อนกลัวเป็น heat stroke ครับ
อ๋อ ต้องมีพัดลมให้มันเฉพาะ3ตัวนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
ตัวอื่นๆไม่เป็นไรเหรอพี่
ครับไม่เป็นไรครับ
แต่ว่า3ตัวนี้ต้องได้พัดลม
ใช่ครับ
โอ้มันเป็นม้าพันธุ์ที่ต้องการความเย็น
ม้านำเข้าครับ
อ๋อ ม้านำเข้าจากต่างประเทศ
ใช่ครับ
ถ้ามันกลัวมันจะ heat stroke นะ
ใช่ครับ
มันจะเป็นยังไงพี่ถ้ามัน heat stroke
heat stroke มันก็จะอาการคือร้อนมากมันจะน็อกครับ
อ๋อ มันก็จะอาจจะน็อกแบบหมดสติอะไรอะไรอย่างงี้ใช่
ตายเลยครับถึงตาย
ตายเลยเหรอครับ
ใช่ครับถึงตายเลยครับ
ก็เลยต้องมีพัดลมให้มันเลย
ใช่ครับเพราะตายไปตัวหนึ่งแล้วครับที่ดอนเจดีย์ครับ
เอาเลยครับ เลย
ใช่ครับ
เกิดอาการ heat stroke นี่แหละครับ
ใช่ครับเป็น heat stroke ตายครับ
คือเราไม่ได้เอาพัดลมให้มันนะครับตอนนั้น
คืออากาศร้อนจัดแล้วก็ ซ้อมหนัก
อ๋อ ซ้อมหนัก
ใช่ครับมันเลย
มันก็เลย heat stroke ตายเลยเหรอพี่
ความร้อน ตกตายเลย
โอ้ เสียดายนะ
ครับ
ตัวละเท่าไหร่อะพี่แบบนี้แพงไหม
ถามว่าแพงไหมแพงครับ
ตัวหนึ่งอะประมาณเท่าไหร่เลย
700,000
โอ้ ม้าตัวนั้น700,000เลยพี่
ใช่ครับในตัวนี้ก็700,000ครับ
โอ้เกือบล้านเลยครับคุณผู้ชม700,000นะครับคุณผู้ชมพี่เขาบอกว่าตายไปตัวหนึ่งแล้วหมานำเข้ามาปะพี่เขาบอกว่าไปตายที่สุพรรณบุรี
จุงฝั่งนี้เลยจุงนี้ 700,000 มาลาวีมาอินเดียเหมือนกันครับ
heat stroke แล้วพี่
ครับ
นี่ครับต้องมีพัดลมนะครับคุณผู้ชมเนี่ย ต้องมีพัดลมเป่าให้มันนะครับนี่มาแล้วนี่ตัวนี้พันธุ์อะไรพี่ก็เรื่องเดิม
มาลาวีเหมือนกันครับ
อันเดียวกันเหรอครับ
ใช่ครับ
แม่สวยงามครับคุณผู้ชมครับ
ปลูกข้างรถกล่องกระดาษเนาะ ปลูกเลย
ม้าแสดงนะครับคุณผู้ชม
ปลูกแล้วก็ดูด้วยเผื่อคนเดินถ้าก็เดินอีกแถบหนึ่ง
เตรียมความพร้อมนะครับ ที่จะแสดงงาน เทศกาลดอกลำดวนบานครับนี่พี่เขาบอกว่าต้องมีพัดลมไว้ให้มันเป่า
ตัวที่มาปีที่แล้วขายไปแล้วครับ
โอ้ตัวเคยมาปีนั้นนะ
บัวขาวครับ
แล้วครับ
ครับขายไปแล้ว
อ๋อใครซื้อไปนะพี่
ต่างประเทศครับ
อ๋อเลยครั้งที่เขาเห็นเขาชอบแล้วเขาขอซื้อเลย
แล้ว ถ่ายหนังแล้วก็ติดตาม
เอาไปถ่ายหนังแล้วเขาก็เห็นในถ่ายหนังเขาติดตามเลย
ใช่ครับติดตามซื้อครับ
โอ
1,500,000 บาท
้ ขายไปเท่าไหร่นะพี่
1,500,000ครับ
โอ้โห
บัวขาวครับแสดงเรื่อง
มันก็สวยเลยนะถ้างั้นนะ
วันทองครับ
อ๋อเรื่องวันทอง
หนังช่องวันที่แสดงออกทาง ทีวีครับ
เรื่องวันทองอะนะ สุดยอดเลยคุณผู้ชมเนี่ย มาต่างประเทศครับ ก็สวยงามนะครับใครอยากชมก็มาชมที่งาน
อันนี้ก็ต่างประเทศครับชิปแล่นนำเข้า
ครับ ใครอยากจะชมม้าสวยๆงามๆในการแสดงนะครับก็เทศกาล ดอกลำดวนบานจังหวัดศรีสะเกษเลยครับช่วงนี้เลยนะครับ9ถึง 14นะครับคุณผู้ชม9ถึง13หรือ9ถึง14นะครับคุณผู้ชมนี่แหละ
9 ถึง 13ครับ
9ถึง13มีนาคมนะครับคุณผู้ชมจัดแสดงอยู่ที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ